ศวิหารราชวรวิหาร ยังมีอาคารที่มีภาพจิตรกรรมฝาผนังอันงดงาม และยังสมบูรณ์มาก คือหอพระไตรปิฎกหรือหอไตร ตั้งอยู่ด้านตะวันออกของพระเจดีย์ สถาปัตยกรรมเป็นแบบพระราชนิยมในรัชกาลที่สาม ลักษณะเป็นอาคารก่ออิฐถือปูน มีเสาพาลัยล้อมรอบ ไม่มีช่อฟ้า ใบระกา หางหงส์แต่ทำเป็นงานปูนปั้นอย่างเรียบง่าย หน้าบันเป็นลายดอกไม้ ซุ้มประตูหน้าต่างเป็นลายอย่างเทศ ผสมศิลปะจีนและตะวันตก มีความพิเศษที่ด้านบน ประดับเครื่องสัตราวุธ และเครื่องสูงเรียงไขว้กัน เสมือนเป็นสัญลักษณ์ของการปกป้องคุ้มครอง และเป็นที่ประดิษฐานพระไตรปิฎกฉบับพระราชวังบวร ที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเลือกมาจากพระราชวังบวรสถานมงคล เมื่อเสด็จมาทรงครองวัด กรุงศรีร่วมสืบ